พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือ หนึ่ง และสอง โครนิกา เอสรา นะเฮมยา และเอเทระ เล่มหนึ่ง สัปดาห์ที่ห้าโครงร่าง เอสราผู้เป็นธรรมจารย์อย่างปุโรหิตและความจำเป็นที่จะต้องมีบรรดาเอสรา ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในพระคำของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ เอสราบทที่เจ็ดข้อหก ข้อสิบเอ็ดถึงสิบสอง ข้อยี่สิบเอ็ด บทที่แปดข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะเฮมยาบทที่แปดข้อหนึ่งถึงเก้า ข้อสิบเอ็ดถึงสิบสาม บทที่สิบสองข้อยี่สิบหก โครงร่าง วันพฤหัสบดี อาราบิกเจ็ด ผลลัพธ์ของการถูกก่อรูปขึ้นใหม่โดยการปฏิบัติของเอสรา ชาวอิสราเอลวงเล็บในแบบเล็ง ก็ได้กลายเป็นชนชาติที่พิเศษ เป็นชนชาติที่ถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์และถูกแบ่งแยกออกมาสำหรับพระเจ้า เป็นชนชาติที่สำแดงพระเจ้า วงเล็บหนึ่ง บรรดาเชลยที่กลับมาถูกก่อรูปขึ้นใหม่ ทั้งในด้านส่วนตัวและในด้านกลุ่มชน เพื่อกลายเป็นพยานของพระเจ้า วงเล็บสอง พวกเขาถูกถ่ายเทด้วยความคิดของพระเจ้า ด้วยการพิจารณาของพระเจ้า และด้วยทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็น สิ่งนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นผลิตภัณฑ์ถอดแบบของพระเจ้า วงเล็บสาม โดยการก่อรูปอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ทุกคนก็ได้กลายเป็นพระเจ้าในด้านชีวิตและนิสัย ผลลัพธ์ก็คือพวกเขาได้กลายเป็นชนชาติอันศักดิ์สิทธิ์ มาสำแดงอุปนิสัยที่ศักดิ์สิทธิ์ เลขโรมันที่สาม ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องการบรรดาเอสรา คือบรรดาอาจารย์อย่างปุโรหิตที่ติดต่อกับพระเจ้า ซาบซ่านด้วยพระเจ้า เป็นหนึ่งกับพระเจ้า ผสมกลมกลืนกับพระเจ้า เติมเต็มด้วยพระเจ้า และเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในพระคำของพระเจ้า นี่คือบุคคลที่มีคุณสมบัติที่จะเป็นอาจารย์ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า อาราบิกหนึ่ง องค์พระเยซูเจ้าทรงสอนผู้คนเพื่อนำพวกเขาออกจากความมืดฝ่ายซาตานเข้าสู่ความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ วงเล็บหนึ่ง การที่มนุษย์ตกต่ำลงไปในความบาปได้ตัดขาดการสามัคคีธรรมระหว่างเขากับพระเจ้า ทำให้มนุษย์ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพระเจ้าเลย ซึ่งความไม่รู้เช่นนี้ส่งผลให้เกิดความมืดและความตาย วงเล็บสอง องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาในฐานะความสว่างที่ยิ่งใหญ่ เพื่อจะฉายส่องแก่ผู้คนที่นั่งอยู่ในเงาแห่งความตาย วงเล็บสาม คำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ปลดปล่อยถ้อยคำแห่งความสว่าง เพื่อผู้คนที่อยู่ในความมืดและความตายจะได้รับความสว่างแห่งชีวิต สัปดาห์ที่ห้าวันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เยสยาห์บทที่สี่สิบเก้าข้อหก เจ้าจะเป็นผู้รับใช้ของเรา เพื่อจะยกบรรดาเผ่าของยาโคบขึ้น เพื่อจะนำอิสราเอลที่เหลืออยู่กลับมา เราจะตั้งให้เจ้าเป็นความสว่างแก่บรรดาประชาชาติ เพื่อเจ้าจะกลายเป็นความรอดของเราไปจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อเก้า ท่านทั้งหลายเป็นพงศ์พันธุ์ที่ถูกเลือกไว้ เป็นระบบกลุ่มปุโรหิตอย่างกษัตริย์ เป็นอาณาจักรที่แบ่งแยกบริสุทธิ์ เป็นพลไพร่ที่ถูกซื้อมาเป็นทรัพย์สมบัติ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ป่าวประกาศคุณธรรมของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายออกจากความมืด เข้าสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ นอกเหนือจากการได้รับการศึกษาใหม่แล้ว พลไพร่ชาวอิสราเอลยังต้องรับการอบรมเลี้ยงดูเหมือนอย่างที่บิดามารดาเลี้ยงดูลูกๆของเขาด้วย บิดามารดาถ่ายเทสิ่งที่เขาเป็นและสิ่งที่เขาคิดเข้าสู่ลูกๆของเขา ในที่สุดนี่ก็จะก่อรูปลูกๆของเขาให้เป็นเหมือนอย่างพวกเขา นี่คือสิ่งที่ชนชาติอิสราเอลต้องการ นะเฮมยาได้ก่อรูปประเทศขึ้นมาใหม่อย่างสิ้นเชิง โดยการช่วยเหลือของเอสรา อิสราเอลจึงกลายเป็นประเทศที่พิเศษ ซึ่งเป็นประเทศที่แบ่งแยกบริสุทธิ์และแยกออกมาคืนสู่พระเจ้า อีกทั้งได้สำแดงพระเจ้า พวกเขาถูกถ่ายเทด้วยความคิดของพระเจ้า การตระหนักของพระเจ้า และทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็น ซึ่งทำให้พวกเขากลายเป็นผลิตภัณฑ์ถอดแบบของพระเจ้า ทุกคนล้วนกลายเป็นพระเจ้าในด้านชีวิตและนิสัย โดยการก่อรูปอันศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ ในที่สุดพวกเขาก็ได้กลายเป็นประเทศอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนแผ่นดินโลก ซึ่งได้สำแดงออกซึ่งลักษณะเฉพาะอันศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาก่อถูกก่อรูปขึ้นใหม่ ทั้งในด้านส่วนบุคคลและในด้านกลุ่มชน เพื่อกลายเป็นพยานของพระเจ้า เชลยที่กลับมาได้กลายเป็นพยานของพระเจ้าผ่านการก่อรูปขึ้นใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นภายใต้การนำพาของนะเฮมยา เลือกอ่านข่าวสาร ธรรมศาลาเป็นที่ประชุมสำหรับให้ชาวยิวมาอ่านและศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกัน วงเล็บลูกาบทที่สี่ข้อสิบหกถึงสิบเจ็ด กิจการบทที่สิบสามข้อสิบสี่ถึงสิบห้า ขณะที่อยู่ในธรรมศาลา องค์พระเยซูเจ้าก็ทรงสั่งสอนผู้คนด้วยอำนาจ การที่มนุษย์ตกต่ำลงไปในความบาป ได้ตัดขาดการสามัคคีธรรมระหว่างเขากับพระเจ้า ผลจึงทำให้มนุษย์ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพระเจ้าเลย ความไม่รู้เช่นนี้ส่งผลให้เกิดความมืดเป็นอันดับแรก จากนั้นก็คือความตาย ในฐานะความสว่างของโลก วงเล็บโยฮันบทที่แปดข้อสิบสองบทที่เก้าข้อห้าองค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยได้เสด็จมายังคาลิลายซึ่งเป็นดินแดนแห่งความมืดและผู้คนที่นั่นก็นั่งอยู่ในเงาแห่งความตายพระองค์เสด็จมาในฐานะความสว่างที่ยิ่งใหญ่เพื่อจะฉายส่องแก่คนเหล่านั้นวงเล็บมัทธิวบทที่สี่ข้อสิบสองถึงสิบหก คำสอนของพระองค์ได้ปลดปล่อยถ้อยคำแห่งความสว่างเพื่อจะส่องสว่างให้แก่ผู้คนที่อยู่ในความมืดแห่งความตายเพื่อพวกเขาจะได้รับความสว่างแห่งชีวิตวงเล็บโยฮันบทที่หนึ่งข้อสี่ เรื่องแรกที่องค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยได้ทรงกระทำในการปรนนิบัติของพระองค์คือการประกาศกิตติคุณ บัดนี้ในฐานะองค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยซึ่งเสด็จมาหามนุษย์ที่ตกต่ำเรื่องที่สองซึ่งทาสของพระเจ้าได้ทรงกระทำในการปรนนิบัติของพระองค์ก็คือการสั่งสอนเพื่อจะนำผู้คนออกจากความมืดฝ่ายซาตานเข้าสู่ความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์วงเล็บกิจการบทที่ยี่สิบหกข้อสิบแปดการที่องค์พระเยซูเจ้าทรงถูกเลี้ยงให้เติบโตขึ้นในเขตแดนคาลิลายและทรงเริ่มประกาศและสั่งสอนจากมณฑลคาลิลายไม่ใช่มณฑลยูดายนั้นย่อมเป็นไปตามอำนาจสิทธิ์ขาดของพระเจ้าถ้าพิจารณาตามบทบันทึกที่อยู่ในพระคัมภีร์นั้นคาลิลายไม่เพียงเป็นเขตแดนที่ผู้คนดูหมิ่นเท่านั้นแต่ยังเป็นสถานที่มืดมนด้วย มัทธิวบทที่สี่ข้อสิบห้าถึงสิบหกกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเขตแดนซะบูโลนและเขตแดนนัฟทาลีจดทะเลฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นคือคาลิลายของพวกต่างชาติ พลเมืองเหล่านั้นซึ่งนั่งอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่และผู้ที่นั่งในเขตแดนและเงาแห่งความตายก็มีความสว่างปรากฏขึ้นส่องมาถึงเขาทั้งหลายแล้ว ขณะที่องค์พระเยซูเจ้าทรงดำเนินไปทั่วมณฑลคาลิลายนั้นพระองค์ก็คือแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ซึ่งได้ฉายส่องอยู่ในความมืด และได้ฉายส่องแก่ผู้คนที่นั่งอยู่ในเขตแดนและเงาแห่งความตาย ถ้าจะพูดอย่างเจาะจงคำสอนขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยก็คือการฉายส่องของความสว่างที่ยิ่งใหญ่ ทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ล้วนเป็นถ้อยคำที่ส่องสว่าง ดังนั้นขณะที่พระองค์ทรงสั่งสอนผู้คน แสงสว่างจึงได้ฉายส่องบนตัวคนเหล่านั้น ผู้คนที่อยู่ในความมืดก็ได้รับการส่องสว่างโดยคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นนี้ ในมาระโกบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสอง คนทั้งปวงที่อยู่ในธรรมศาลาต่างประหลาดใจในการสั่งสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า และพูดกันว่าพระองค์ทรงสอนเหมือนผู้ที่มีอำนาจ ไม่เหมือนพวกธรรมาจารย์ พวกที่ตั้งตนเป็นธรรมาจารย์ได้แต่สอนความรู้ที่ว่างเปล่า โดยตัวเขาเองไม่มีอำนาจ หรือฤทธิเดชใดๆ แต่ทาสที่ได้รับอำนาจจากพระเจ้าผู้นี้ ทรงสั่งสอนถึงความเที่ยงแท้ต่างๆ โดยตัวของพระเจ้าเอง จึงมีทั้งฤทธิเดชฝ่ายวิญญาณที่สามารถสยบผู้คน และอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้พวกเขาอยู่ใต้การปกครองอันศักดิ์สิทธิ์วงเล็บบทเรียนชีวิตมาระโกหน้า ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า